สวัสดีนะครับนี่นะครับมาดูหน้างานนะครับ ก็เสนองานเราก็ต้องมาดูหน้างานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คือเวลามาดูหน้างานนะครับ เรานี่ลูกค้ายังไม่ได้เซ็นสัญญากับผมนะไม่ แต่ว่าลูกค้าทำในร่มนะครับพอทำในร่มเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ พื้นเนี่ยนะครับต้องบดอัดใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับดูสภาพดินมันจะ เขาเรียกว่า ยังไม่หนาแน่นนะครับ ดูดินที่ขุดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ทำ footing นะครับนี่พาไปดูทำ footing นะครับ ทำ footing เนี่ยนะครับพอทำ footing เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้ดินที่ ถ้าสนามอยู่ใกล้กับ footing มากนะครับ โดยที่ไม่มีหินไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ แนะนำว่าเวลาที่ทำ footing เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คือถ้ามาเอาดินลงถ้ามีเวลาก็คือเอาดินลงแล้วก็แช่น้ำนะครับ เอาน้ำเปิดใส่ให้มันแน่นนะครับ หรือถ้าจะให้เร็วกว่านั้นก็คือเอาทรายนะครับ ทรายมาใส่เลยนะครับ เพราะว่า ถ้ามันจะทรุดเนี่ยมันจะทรุดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในร่มนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรพิจารณานะครับ ควรระวังกันดีกว่านะครับ นี่ก็ นะครับลูกค้าก็ทำนะครับ footing ทำหลังคาคลุมนะครับ เป็นอาคารนะครับ ด้านนู้นก็เพิ่งปักเสาเข็มนะครับ ก็ เนี่ยนะครับยังไงก็ลองดูลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญหลาย ๆ ส่วนนะครับ เดินดูนะครับ ก็เพื่อมานั่นนะต้องแนะนำลูกค้ามาดูนะครับ คือ เอาตามที่เราเห็นประสบการณ์ที่ทำมานะครับ ประสบการณ์ที่ทำมาเราเห็นว่ามันตรงไหนมันสมควรจะปรับจะแก้ก็แจ้งลูกค้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าแต่ลูกค้าที่นี่เขา มีเขาเรียกว่า ใช้ได้เลยนะครับ หมายความว่ามีความรู้ใช้ได้เลยนะครับ ก็เขาก็เข้าใจตำแหน่งเข้าใจจุดนะครับ ว่าตรงไหนควรที่จะทำอะไรนะครับ ควรที่จะปรับยังไง ควรที่จะบดอัดยังไง นะครับ นี่ก็ ถือว่า ดีเลยครับนี่นะครับ ก็ ขอนะครับ เวลามาดูหน้างานเราก็จะบอกลูกค้าแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่มาเข้ามาดูคลิปก็เอาไปใช้ได้นะนี่ลูกค้าก็ยังไม่ได้จบงานกับผมนะบอกตรงๆเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้จบงานกับผม เพราะว่า ผมกลัวไหมที่ คู่แข่งจะมาก็ไม่นั่นนะครับ งานมันเยอะแยะครับ แต่ว่า เราก็ถือว่าเราก็ให้ ข้อมูลกับลูกค้านะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าพิจารณาเอานะครับอันนี้เป็นส่วนของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คือ ไม่ได้บอกว่า จะได้งานนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกลูกค้านะครับ เหมือนกับที่ให้ข้อมูลลูกค้าไปนะครับ บางที่ก็ไม่ได้งานนะครับ ก็ ส่วนมากก็ได้งานบ้างไม่ได้งานบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าแบ่งปันนะครับ เราแบ่งปันกันนะครับ อะไรที่ดีเพราะว่าลูกค้าทำแล้วดีก็ ก็ยินดีด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราเข้ามาแล้วเราจะต้องได้งานไม่ใช่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าลูกค้าได้สิ่งที่นั่นไปนะครับเขาจะเลือกเราไม่เลือกเรา ก็อันนั้นก็เป็นส่วนที่เขาจะตัดสินใจนะครับ เรา อะไรมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนตัดสินใจนะครับ แต่เราก็จะให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลเรื่องดินเรื่องอะไรพวกนี้นะครับดินเนี่ย คือถ้าเอาดินนะครับ ดินเนี่ยที่อยู่เนี่ยนะครับ ไปใส่นะครับ เอาง่ายๆครับความหนาแน่นของดินเนี่ยนะครับ มันขุดขึ้นมาแล้วมันฟูแล้วนะครับพอเราไปใส่เนี่ยนะครับกับดินเดิมที่มีอยู่เนี่ยที่ยังไม่ได้ขุดเนี่ยความหนาแน่นมันผิดกันอยู่แล้วนะครับ ความหนาแน่นที่ขุดผิดกันอยู่แล้ว ถ้าที่ผมบอกมี2กรณีก็คือเอาดินเก่าใส่ได้ แต่ว่าต้องสเปรย์น้ำแล้วอัดนะครับ คือต้องเอาน้ำมาแช่แล้วอัด หรือไม่ก็ใช้ทรายเลยจบเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ